ปีน1 ต่อ 1นะคะ ใครเร็วกว่า
แลกกันไหม
ชนะไป
พี่ไม่ออมมือให้นะโจ
วิ พี่ไม่เอามือให้นะ
ไปไป
ไม่ได้มาแล้วเราลงยังไงวะเราลงยังไงวะ ทีมนี้ควรให้พีทมาเล่นไม่ใช่โบม ฉันเกือบตายอยู่บนนั้น
ให้ลงได้ยังวะเนี่ย
สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันจะพาแม่และเดอะแกง ไปทำกิจกรรมปีนผาจำลองสภาพตัวเองก็ไม่ได้เลยมันเป็นการทำร้ายตัวเองวะเนี่ยถามจริง
ได้ได้
เอาเป็นว่าไม่รู้หรอกว่ายังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าแม่เนี่ยตื่นหรือยัง แม่
ว่าแป๊บหนึ่งว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวขอเวลาครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียว
แม่ นี่ยังพูดเรื่องนมอะไรอยู่เลย
แป๊บเดียวฉันคุยโทรศัพท์แล้วฉันก็แต่งตัวไปด้วยจะอะไรดักด่ากับฉันขอเวลาฉันแป๊บหนึ่ง
นี่คือ คลิปเปิดวิกแม่
โอ้
แม่เร็วๆเหอะไปแล้วเร็วๆ
น้ำหอม อีกครึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวค่ะ
เดี๋ยวหนูจะพาแม่ไปทำกิจกรรม
ได้แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ทำตัวให้มันดีๆด้วยเร็วๆ
จ้ะตัวนะต้องสวยอยู่แล้วเพราะว่า
โอ๊ยไปแล้ว
แม่ลียังไงก็ต้องสวยนำหน้านะคะแล้วก็ร่างกายต้องแข็งแรงนะจ๊ะเธอรอแป๊บนึงนะครึ่งชั่วโมงรักนะเธอ
ไม่ต้องมารักตอนนี้
ความสวยมันก็ต้องใช้เวลานะเธอมันจะไม่ใช่แป๊บเดียวไหนจะเขียนคิ้วใส่ขนตาอู้
สงสารข้างบ้านเหมือนกันนะ
ชั่วโมงนะคะสำหรับการดูแลตัวเองจ้ะ
อันนี้ทุกเช้าคือแม่ต้องมาเก็บที่นอนเองคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ก็เก็บที่นอนแล้วก็ดูแลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเราก็ไม่ต้องให้ใครมาเก็บเราเก็บของเราเองถ้าเราได้เก็บเราก็ได้ออกกำลังกายร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงนะคะนี่ก็คือชีวิตประจำวันนะจ๊ะ
เห็นว่าแม่ต้องแบบออกกำลังกายก่อนไปทำงานด้วยใช่ไหมครับ
เวลาที่เราเก็บที่นอนอย่างนี้เสร็จเราก็จะมีที่ไว้นิดนึงเวลาเราลุกขึ้นมาแล้วเราก็สูดหายใจ แล้วเราก็วอร์มร่างกายก่อนตอนเช้าๆสบายเปิดเพลงเราก็โอเคทวิตนะคะ การที่เราทวิตอย่างเงี้ยเนี่ยมันได้ทุกส่วนในร่างกายเวลาที่เราวิ่งอย่างนี้แล้วสักประมาณ5นาทีแล้วเดี๋ยวจะบอกนะจ๊ะว่าที่ทำให้เอวเป็นตัวเอสแล้วก็ไม่มีหน้าท้องมาจากตัวไหน เดี๋ยวบอกให้ค่ะ เย้เคล็ดลับอันนี้ก็คือน้องฮูลูฮุกน้องฮูลูฮุกเนี่ยต้องเอารุ่นนี้นะคะเพราะว่าเล่นแล้วเนี่ยมันได้ผลจริงๆไป ดูนะคะ1 2แล้วก็จับเวลานะคะ
แม่ทำวันละกี่นาทีครับปกติแล้ว
ขั้นต่ำ100 ครั้ง
โอ้โห100 ครั้ง
ใช่นับ1 2ผมรอหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่ไปกำลังออกกำลังกายเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องโชว์หุ่น
โอ๊ยทำไมแม่นานขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเรื่องปกติมากในการช้ามันจะช้าเลยก็นักหนา
อุ้ยเดี๋ยวก่อนรอไปก่อนเรื่องสุขภาพเนี่ยมันต้องสำคัญฉันจะต้องกินเนสเล่บูสต์ออปติมัม7ช้อนต่อ1แก้วนะจ๊ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่เราออกไปไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างมันต้องมีตัวช่วยและตอนนี้แม่บอกเลยนะคะเนสเล่บูสต์ออปติมัมนี่ก็คือตัวช่วยสำหรับแม่อันนี้ก็ครบแล้วนะคะ7ช้อนนะคะต่อน้ำ1แก้วนะจ๊ะแม่ทานทุกวัน
แม่ นี่เสร็จยังเนี่ยแม่โหนานแล้วเนี่ย อ๋อ ว่าแล้วทำไมถึงนานต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยแม่เขาเนี่ยมีมาตรฐานการดูแลร่างกายรูปแบบใหม่นั่นก็คือ Nestle Boost Optimum อาหารสูตรครบถ้วนที่มีปริมาณสารอาหารเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย มีเวย์โปรตีน 50% มีลิวซินสูง
นี่เป็นกุญแจนะจ๊ะสำคัญในการสตาร์ทการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมีวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นมีโปรไบโอติกนะจ๊ะหรือจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสพาราคาเซอิซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการสตาร์ทสร้างความแข็งแรงภูมิคุ้มกันมีใยอาหารวิตามินอีมีส่วนช่วยในขบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระมีสารอาหารครบ29ชนิดนะโหมีสารอาหาร5หมู่ใน1แก้วอยู่ในรูปแบบผงชงดื่มง่ายรสชาติอร่อยสามารถดื่มวันละ 1-2 แก้วต่อวันเพื่อเสริมโภชนาการ อายุเป็นเพียงตัวเลขทุกอย่างมันต้องมีตัวช่วยนู้นนะจ๊ะจะออกไปทำงานดูดิก็ยังไม่วายเพราะอะไรรู้ไหมจะโชว์ว่าแข็งแรง ขอเช็ดก่อนนะจ๊ะ
แม่ ไม่ได้ร้านจะใช้รถทำไมมันใช่เวลาไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งรถมันยังไม่ค่อยสวยเพราะว่ารถมันต้องสวยคนมันต้องสวยมันต้องแข็งแรงสตรอง
ไปเร็วๆ
อ๋อโอเคไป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  โอเค โอ้
ถึงแล
ย้
ว
ถึงแล้ว
ตายอะไรละจุ๋มของเยอะคนเดียวเลยอะ
มาช่วยถือ
ไป อันนี้แดงทั้งคันทั้งรถไหมเดล
สีแดงค่ะ
ใช่ไหมอ่ะไป tag team ใครอยากอยู่อยู่นะหนูไม่อยู่แล้ว และตอนนี้นะคะเราก็เข้าข้างในแล้วนั่นก็คือที่คามเซ็นทรัลแบงคอกนั่นเองแล้วก็นี่นะคะภารกิจที่เราจะให้แม่มาทำนะคะซึ่งเราจะต้องแบ่งเป็น2 ทีมเหมือนเดิมแม่เดินยืนบิดเป็นไรอ่ะ
เป็นไง ก็แบบตื่นเต้นไงมดกัดไงแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็วอร์มร่างกาย
มดกัดเหรอ อ่ะเอางี้เดี๋ยวเรามาฉุบกันหนูฉุบกับแม่ใครชนะอยู่กับทีมชนะก็คือเดี๋ยวให้พี่จุ๋มกับโมเดลฉุบกัน
ใช่ โอเค ยิงยาวปากกระเป๋า
ไม่ต้อง ยิงฉุบเลยไม่ต้องยิงแล้ว
ฉุบ
เอาสิ อ่ะชนะพี่จุ๋มชนะโมเดลแพ้อ่ะรอ
ชุบ
หนู
จบ
เราแพ้แน่เลยเดล
ไม่
แต่คนนี้น่าจะแพ้มากกว่านะดูจากสภาพพี่จุ๋มเมื่อกี้ให้พี่จุ๋มไปดูวังเหงื่อแตกอะคนเนี้ย
เราห้ามแพ้ อุ้ย
พี่จุ๋มแค่แบบวอร์มร่างกายแบบ
ใช่เพราะทุกอย่าง
ป้าแพ้แน่เลยเดี๋ยวป้าไม่ไหวเอางี้เราจะปีนท่าชุดนี้ไม่ได้ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนไหม
เราต้องชนะพี่โจม เอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมาต่อสู้กันตอนนี้เราจะไปเปลี่ยนชุดกับพี่จุ๋ม
ใช่ค่ะ
ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ จะเป็นตัว auto belay ตัวนี้สามารถปีนคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีคนดึงเชือกในการใส่ตัวอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกเลยมันจะมีตัวป้าย safety ไว้ก่อน เพื่อการไม่ให้สายอะค่ะ เด้งขึ้นไปด้านบน สายจะเด้งขึ้นไปแบบนี้ค่ะ
ว้าวโอ้เยี่ยม
เวลาเราใส่เรานำตัวนี้ไปใส่ที่ห่วงสีแดงด้านหน้าได้เลย วิธีการปลดล็อกนะคะ ดึงลง
ค่ะ
แล้วกดเข้า ก่อนขึ้นนะคะ เช็คอีกอย่างหนึ่งคือตัวสาย ดึงลงมา แล้วปล่อยขึ้นไป ถ้าสายดีดกลับขึ้นไปนะคะ คือตัวรอกทำงานปกติ ลักษณะในการปีนนะคะ อย่างแรกเลยที่ให้ใส่รองเท้าแน่น ๆนะคะ เราจะต้องใช้ปลายเท้าในการยกขึ้น แบบนี้ ลักษณะในการปีนนะคะ จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในส่วนของการลงนะคะ ให้เราอะค่ะยืดแขนออกมานะคะ นับ 1 2 3ปล่อยตัวลง
โอ้โหเท่อะโอ้มันเท่อะโอ้มันเท่อะ เฮ้ยมันเท่มากเลยอะ
เราต้องปีนสีอะไรแล้วปีนตรงไหนอะคะ
เลนแรกนะคะจะเป็นสีเขียวและสีส้มเลนที่2จะเป็นสีม่วงและสีขาว แต่ถ้าเกิดในการแข่งขันจริงๆ เราจะเหยียบแค่สีเดียวเท่านั้น
ใครจับฉลากให้สีไหนก็เอาสีนั้น
ใช่ ในการแข่งขันนะคะจะเป็นการปีนความเร็วนะคะ ก็คือเป็นการแข่งขัน1 2 ใน 3 เลย ปีน1ต่อ1นะคะ ใครเร็วกว่าชนะไป
เราจะปีนตรงไหนครับ
ไม่ทันแล้ว
เลเซอร์ผมหน่อย
ในการปีนแข่งขันนะคะ ขอจุดสิ้นสุดประมาณนี้
หมายถึงหัวถึงหรือขาถึงอะ
มือแตะใช่ไหม
มือแตะค่ะ
พี่ไม่ออมมือให้นะโจ
พี่ไม่ออมมือให้นะ
เดี๋ยวเลื่อนผิดจังหวะ
ขึ้นไม่ไหว
เดี๋ยว
ไปไม่ไหวไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่อยากไปแล้ว ไม่อยากขึ้นแล้ว
คุณผม ตรงไหนวะ เลยยัง ฮะ โอ๊ย ถึงยังคะ
เราไปทางไหนต่อ ฮะ เหยียบยังไง
จะไม่
เอาขาขวาขึ้นมาเหยียบ
ขาขวาขึ้นไปไม่ไหว อยากลงแล้วอ่ะ ไม่ไปแล้วไม่กล้าปล่อยแล้วอ่ะโมเดล ไม่ไหวกลัว
ไปได้คุณบุ๋ม
ไม่เอาอ่ะไม่ไป
คุณเอาขาซ้ายขึ้นสีส้มนะคุณบุ๋ม
ไม่ไป
คุณบุ๋ม
ไปตัวเลย
ไป
ไม่ได้โมเดลเปิดประสบการณ์ให้หลานอย่างนี้หนูจำได้ไหม
มือ
อยากลองอ่ะ
วันที่พาป้าพาไปเล่นล่องแก่ง
แต่เดี๋ยวเอาที่จริงเลย
แล้ววันนั้นหนูกลัวใช่ไหมวันนี้หนูมาเปิดประสบการณ์ใหม่อีกแล้วเพราะฉะนั้นหนูไม่ต้องกลัวแต่หนูทำให้เต็มที่หนูตั้งใจเวลาพี่เขาสอนโอเคไหมคะ
ดูสิ เนี่ยดูสิคนเข้ามาเต็มเลย
ไปตัวเลย
ไปมือ
เปิดประสบการณ์ให้หลานอย่างนี้
ลงไปคุณผู้หญิงไม่ปีนขึ้นไปนะ ไปได้คุณบุ๋มไป
ไม่ไปแล้ว ไม่ไป
ปล่อยสองมือ
ทำไมนะ เกาะเป็นเลงเลย ไม่ได้ไปไม่ได้
ไปได้จับเลยจับอันสีเขียวน่ะนั่นแหละเกาะไว้
หน่วยนิสัยไม่ดีอยู่นะ
อย่าเยี่ยวแตกมาละลูก
อุ้ยปวดแขนแล้วอะไม่มีความสุขเลยทรมานนะเป็นเล่นบ้า
แล้วใครเป็นคนคิดคอนเซปต์อะ
ไม่ใช่หนูอะ
อะไร บุ๋มอะไรอะ
ไม่เป็นไรอะ
โอ้โหโอ้โห อะไร เยี่ยวแตกอะ
เอาไปทำงานแตกแล้ว คลิปนี้ควรให้พีทมาเล่นไม่ใช่บุ๊ก พี่จุ๋มหนูเมื่อยอะหนูไม่มีแรงแล้ว ฉันเกือบตายอยู่บนนั้นฉันเกือบตายอยู่บนนั้น
ที่ผมน้อยผมไม่ถึงไม่ปล่อยความสูงนั้นคือแบบมันสูงมัน
มันกลัวบุ๋มเป็นคนขี้กลัว
พอถึงเวลานั้นนะมันสูง พอถึงเวลานั้นมันสูงจริง
บุ๋มเป็นคนขี้กลัวมาก
หุยแล้วสอนหลานยังดีเลยอ่ะขึ้นไปเหมือนหมาเลยอ่ะ เยี่ยงหมาทำไงอ่ะ
5 4 3 2ไปเร็ว เร็วดีมาก
โอ้ย
เร็วดีมากเอาเล็กไปมาเร็วไป
แม่นั่นมันสีม่วงของเดว
เร็วดีสีม่วง
นั่นมันสีม่วงของโมเดลแม่ เดวเก่งมาก
โมเดลขาซ้ายอย่าสีม่วงขาซ้ายอย่าสีม่วงดี
เล็บยาวอ่ะ
แม่ระวังมาดิ
โมเดลสีม่วงโมเดลสีม่วง
โอ๊ยแล้วจับอะไรวะ
เฮ้ยโมเดล
จะบอกว่าแม่ดูแลตัวเองดีมากขนาดขึ้นอยู่บนนั้นยังถ่ายรูปนะคะยังถ่ายไม่หยุดเลยนะคะแม่นะคะเขามีตัวช่วยที่ดีค่ะนั่นก็คือนี่เลยค่ะเนสเล่นะคะ Boost Optimum นะคะซึ่งตัวนี้เป็นเวย์โปรตีน 50% ก็คือสำหรับคนวัยย่างเข้า 60 อย่างแม่นะคะกล้ามหน้าท้องเนี่ยยังชัดมากๆนะก็ดู lean สุดๆนะคะซึ่งต่างกับหนูมากเลยบอกตรงว่าขึ้นไปแล้วก็เกาะแบบไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ
ปีนขึ้นไปดิปีนดิ เอาขึ้นไปดิ
พูดได้ยังให้ลงได้ยังวะเนี่ย ไปเลยนะ
ติดกันอีกก่อน
โคตรเท่เลยอ่ะ คือมันมองง่ายมากเลยแต่ขึ้นไปเนี่ยการยกขาแล้วการต้องใช้แรงเนี่ยมันที่สุดเลยเอาเลยนะคะก็บอกเลยว่าร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญตัวช่วยที่สำคัญที่สุดคือ เนสท์เล่ บูสต์ ออปติมัม
5 4 3 2 ไป
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
แล้วลงยังไงวะแล้วลงยังไงวะ ถ่ายรูปสิเร็วๆป้า พี่จุ๋ม
ปล่อยมือ
กลัวไหม แล้วมันตื่นเต้นไหม มันตื่นเต้นไม่เอา
มันไม่ได้ดึงขนาดนั้นปล่อยมือแล้วดันตัวเองออกมาเลย ปล่อยได้เหมือน
ฉันปล่อยแล้วฉันได้อะไรฉันได้เงินเพิ่มไหม ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
ตั้งแต่แม่ทาน เนสเล่ บูสต์ ออปติมัม บอกเลยเห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจนซึ่งความดีงามของเนสเล่สูตรกุญแจ2โปรคือเคล็ดลับการออกไปใช้ชีวิตในฝันไม่ว่าจะออกกำลังกายหรือว่าทำงานบ้านออกงานต่างๆเต้นแอโรบิกหรือถ่าย TikTok แม่ก็รู้สึกว่าร่างกายดูแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดบอกเลยนะคะว่าถ้าใครอยากออกไปใช้ชีวิตในฝันแบบแม่ลีก็เพียงแค่ดื่มเนสเล่สูตรกุญแจ2โปรเป็นประจำก็พร้อมออกไปทำสิ่งที่รักแบบแม่ลีได้เลยนะคะไปแล้วค่ะ
หยุดก่อนหยุดหันหน้าให้ ไหล่ผิดหน้าไปหน่อย
โอ้โห ไหนลองปล่อยตัวก่อนดูได้ไหมว่าเป็นยังไง เอาไงอะทำไม ไม่ดีเลย ไม่โอเคพี่จุ๋ม ปล่อยตัวไม่ได้โอเคนะ เป็นไงมาปีนผาครั้งแรก
เป็นไงแต่ละคนโมเดลรู้สึกไง
ทั้งนี้สนุก
ถ้าอันที่ไม่ชอบก็จะเป็นอันแรกที่ปีนอ่ะมันแบบ
เพราะ
อ๋อ
มันไปสูงไว้แล้วก็
สีม่วงใช่ไหม
อือฮึ
กระโดดลงมามันตอนครั้งแรกคือน่ากลัวแต่พอกระโดดลงมาของจริงอันเนี้ย สนุก
สนุกใช่ไหม
อ่ะพี่จุ๋มรู้สึกไง
สนุก แล้วก็หวาดเสียวแล้วก็กลัวแปลก
แปลก
อ่ะแม่
ก็เป็นอะไรที่มันยากเพราะเราคิดว่าการที่ปีนขึ้นไปนะมันง่ายแต่ที่จริงมันต้องใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะแล้วบวกกับเราเล็บยาวด้วยค่ะ
ทำเล็บมาเพื่ออะไรก่อนในเมื่อรู้ว่าตัวเองจะมา
อ๋อทำเล็บก็มันคนละนอกเรื่องทำเล็บเพื่อความสวยงามนะคะ
แล้วไม่มีใครถามความรู้สึกฉันบ้างเลยเหรอ
เอาความรู้สึกของเธอล่ะ
เป็นไรกันน่ะ
ครั้งแรกเธอรู้สึกยังไง
ไม่แล้วคุณบุ๋มนะ
ตอนแรกอะคิดว่า
กลัวตลอดเลย
ไม่แต่เอาจริงแล้วอะรู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่น่าจะปีนได้เท่าไหร่หรอกเห็นมันดูง่ายแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆรู้ว่าตัวเองแขนขาไม่ได้มีแรงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตื่นเต้นตอนแรกรู้สึกว่าตัวเองน่าจะโรยตัวลงมาได้แต่สุดท้ายแล้วคือฉันเป็นคนที่ไม่กล้าโรยตัวลงมาเลยใจเรามันไม่กล้าพอที่จะปล่อยมือนึกออกปะพอเราต้องปล่อยมือให้ตัวเองลอยลงมามันรู้สึกว่ามันทำใจไม่ได้ฉันปีนลงก็ได้
เพื่อความปลอดภัย
โอเคถ้างั้นก็จบเลยไม่ต้องเนาะคนแพ้ก็ไม่ต้องทำอะไรเนาะ
มีคนแพ้แม่มีคนแพ้
เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะก็เข้ามามุมนะคะว่าการแข่งขันมันต้องมีแพ้
มานี่ก่อน
มีชนะนะวันนี้คนที่แพ้ก็เอาอย่างนี้ก็ได้การไม่ต้องปีนหน้าผาวิ่งรอบให้ดูสักรอบหนึ่งนะเอาวิ่งเลยค่ะ
แม่ไม่ต้องวิ่งแม่วิ่งทำไม
อุ้ยตายแล้ววิ่งนำ
มา แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เป็นไรอ่ะยังไม่เหนื่อยอีกเหรอคะแม่
อะไรนะ
ยังไม่เหนื่อยอีกเหรอเป็นไรนั่งถ่าย TikTok อีก
โอ้ยรุ่นนี้ไม่มีคำว่าเหนื่อยค่ะคุณน้องขาเพราะว่าอายุเยอะนะเป็นเพียงตัวเลขนะจ๊ะเพราะว่าเรามีตัวช่วยก็เหมือนต้นไม้เพราะว่ามันต้องใส่ปุ๋ยพรวนดิน
เป็นอะไรเรายืนเฉยๆไม่ได้เหรอ
ตันตัน ตัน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 อุ้ยตายแล้วอะไรก็ไม่รู้เห็นจะแข็งแรงก็อิจฉาอุ้ยซื้อมาก็ปันกันกินนะจ๊ะแต่ฉันกินไปแล้วฉันถึงแข็งแรงจุ๋มดูหน้าตาฉันฉันก็ยังตัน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 ได้อีกตันตัน